How old are you คำถามสุดคลาสสิกเปิดไฟไว้เปิดไฟไว้ เฮ้ยเฮ้ย เสียงกลอนล็อก
<laughs> ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วเงียบเงียบเงียบอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า
โอ้โหหน้าประตู
อยู่หน้าประตูแป๊บนึง ไปมึงอย่าเปิดนะมึงอย่าเปิดนะ
กูไม่ได้เปิด
มา เกิดแล้ว5 นาที กับ3คน นะครับตอนนี้คนหายไปคนหนึ่งนะครับเพราะอีกคนหนึ่งนี่เขาไม่ว่างเล่นนะครับ เก็บไอ้นี่มาก่อนแล้วก็อินฟราเรดที่เราต้องใช้มี2อันนะครับ อินฟราเรด UV ดิ quest ในวันนี้ Discover what type of God หาผีเหมือนเดิม Have a member your แล้วก็ Ghost Event Capture a photo ถ่ายน้ำเสียกับถ่ายรูปผี โดยประมาณ ต้องเจอผีเป็นๆด้วยนะครับ ผีชื่อโรเบิร์ตมาติน ไปกันเลยไหมครับ
Capture photo ว่ะ
ฮะ
นี่เตรียมกล้องไว้แล้ว
Capture น้ำแบบ Capture photo ว่ะ
ใช่ถ่ายน้ำเสียอีกน้ำโคลน บ้านอันนี้เป็นบ้านชั้นเดียว
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโรเบิร์ตมาติน
เฮ้ยเรื่องง่ายว่ะ
เฮ้ย มึงจะไปเรียกอีกเหรอ เปิดแล้ว เราไม่ต้องเอาของไปหมดก็ได้นะเพราะตอนตายของมันจะได้อยู่ตรงนี้บ้างง่ายๆก็คือเอาของไปเฉพาะที่จำเป็นเนี่ย
อืม เทียนกล้องไม่มีใครเอาไฟฉายไปยัง ไม่เออ
กูเอากล้อง UV ไปแล้ว
โอเคมันกลัวไฟฉายไปนะกูมีเทียนแล้วไงไปเอาไฟฉายปะ
แล้วใครเอากล้องไป
กูเอากล้องมาแล้วกูมีกล้องนะ
โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องไว้นี่เนาะ
อือฮึ
ตรงนั้นแหละ
อุ้ย ตก
เฮ้ยล่วง บ้านหลังเดิมเอา
เดี๋ยวนะ โอ้ยไม่ใช่ไฟฉายม่วงซะด้วยเดี๋ยวนะ
กูจะเอาไฟฉายม่วงนี่แหละ
ให้นำทางใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ให้คุณนำทางใช่ไหมเนี่ย
เออไม่เป็นไร
ใช่คนนำไปเลยครับมีไฟฉาย
ใช่
เดี๋ยว
ดีเอ้ยให้
เดี๋ยวนะความรู้ใหม่ของไปคืออะไรนะยังไม่รู้เลยอ่ะ
ไอวอลเนี่ยเราสามารถเรียกผีได้ในตอนที่ว่าเราปิดไฟทั้งหมดแล้วปิดไฟแบบว่าง่ายๆก็คือเราต้องปิดไฟรอบๆตัวเราอะแล้วก็เรียกแล้วผีมันอาจจะตอบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าถ้าเกิด
อืม
อ๋อ
รอบมันยังมีไฟอยู่อะผีมันจะไม่ตอบเว้ย มันเขินมันอาย
ฉายอ่ะ
ฮะ
ถ้าไฟฉาย
แสดงว่า
ไฟฉาย
เราก็ต้องแบบไปอยู่ในตู้แล้วเรียกมัน
ใช่ ยังไม่ได้เอากุญแจบ้านเลยนี่หว่าเอ้า
อยู่ไหน
จะไปล่าท้าผี ลืม
หาย
กุญแจ เดี๋ยวแป๊บนึงเอากุญแจก่อนนะครับเอ้ยไม่มีใครเอากล้องถ่ายรูปไปเลยเหรอ
เอามาแล้วมาแล้ว
อ๋อเอาไปแค่กล้องเดียวใช่ไหม
อือฮึ
ก็เผื่อไว้ก่อนแล้วกัน
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
อีกกล้องหนึ่งตั้งไว้ที่รถ
สองอย่างเลย
ถ่ายคลิป สองอย่างเลย
สวย
Hello Robert อ๋อยัง กูยังไม่ทันเข้าบ้านเลยเป็นล่าแล้ว พูด Why
มา
นำไปซิ ตอนแรกไปเอ้ยแล้วไอ้เครื่องไอ้นั่นน่ะเครื่องตรวจจับผีอะที่มันมีขึ้น5 EMF อะ
เอามาแล้วเอามาแล้วอยู่ที่กูเนี่ย
ไอ้เครื่องนั่นแหละต้องตรวจหาก่อนเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราเจอว่าห้องไหนมันมีผีอะเราจะสามารถ ใช้ในการ หาผีได้ง่ายรู้เลยอะว่าผีมันอยู่ตรงไหน แต่ไอ้ด่านนี้รู้สึกมันชอบอยู่โรงจอดรถนะ เดี๋ยวกูเปิดตู้รอไว้ก่อนแล้วกันเผื่อเอาไว้หลบ เฮ้ เตรียมพร้อม Hello where are you
เฮ้ยเอาเรื่องเลย
เอาดิ
เอาเลยเปิดเลย
ตั้งกล้องก่อนเปล่า
Where are you อ๋อเออใช่มันเออตั้งกล้องกันดีกว่าลืมไอ้กูก็วอนนะ
ใช่ไปรีบๆตอนนี้ยังไม่ครบ5 นาทีเลยปะล่ะ
นั่นน่ะดิยังไม่ครบเลย
เออ
ยังวอนอยู่นี่หว่า
ก็นี่ไงเรา ตั้งกล้องเปิดไฟแรงก่อน
นี่เหรอ
เปิดไฟตั้งกล้องก่อน
กลางบ้านกล้องเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวก็ ครบ5 นาทีเราก็ปิดไฟกันเลยเดี๋ยว
กล้องอีกตัวหนึ่งกูจะตั้งไว้ที่ห้องครัวนะแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะตั้งที่โรงจอดรถเลย
ตอนหนึ่งกูตั้งไว้กลางบ้านเลย
อ้าวเหรอ
อืม เดี๋ยวเอาไปจอดรถเหรอ
เออ เดี๋ยวกูตั้งที่โรงจอดรถเองก็ได้
อืมโอเค
เนี่ยกูอยู่โรงจอดรถเนี่ย
โรงจอดรถ เอ้ยไปมึงใช้เครื่องตรวจหาผีก่อนเลย ไอ้นั่นน่ะสำคัญคือถ้าเกิดมันมีขึ้นมาสองอ่ะก็คือมีโอกาสที่ว่าผีจะอยู่ห้องนั้น ตามหาห้องก่อนเลยเฮ้ย
โอเค
กูเจอตู้เปิด
ทำไม
ตรงที่กูตู้มันเปิดเอง
เปิดเองเหรอ
กูไม่ได้เปิดนะเนี่ย
ผีขยับของได้ผีขยับของได้
เอาวะ
โพสโซไกด์เหรอ ไม่แน่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีผี
ตรงไหน
ตรงนี้มีผีเลย เนี่ยที่กูเนี่ย
เจอเลยเหรอ
ห้องครัว เฮ้ยตรงนี้ในเครื่องซักผ้าเหรอ
ห้องนี้เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเอากล้องมา
หน้าประตูมันอยู่ประตู
เดี๋ยวเอากล้องหนึ่งมาตั้งตรงนี้ดีกว่า
อ้าว
ย้
เออตั้งเนี่ยเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า
ายกล้องก่อน
ตั้งบนเครื่องซักผ้าเลย
ผีตั้งผ้าเหรอเฮ้ย
ใช่ผีผ้าห่มอ่ะ
หรอ
ขนาดนั้น
อ่า
มีผีนี่ด้วยวะ
เลย
โอ้ยไประวังกล้องตกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไฟกระพริบป่ะ
เอ้ยมันกระพริบมันกระพริบมันกระพริบ
ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
เฮ้ยกระพริบทุกห้องเลยทีเนี้ยยิบหายแล้วไปแล้วนะเดี๋ยวไปรอที่รถนะ
เดี๋ยวปิดไฟก่อน เดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Where are you
อ้าว
เอาอยู่อยู่
มึงยังถามอีกเหรอ
อยู่เลย
มันอยู่ข้างมึงอะไป
<laughs> มึงก็อยู่กับกูก่อนแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวกูปิดประตูก่อน Where are you Are you here Robert are you here Robert are you here
แล้วเรามาอยู่ห้องนี้ได้ไงนะ
you
Robert William กูว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเรียกชื่อมันเลยดีกว่า เราแบบว่ามา
เฮ้ยโรเบิร์ตมาตินไม่ใช่เหรอวิลเลียมมาแต่ไหนเนี่ย
อ๋อเหรอ
วิลเลียม
กูลืมชื่อแล้ว
เดี๋ยว
เออ
<laughs> เฮ้ยมีใคร
โรเบิร์ตแม่ง
ไม่ได้ทำอ่ะ
เก็บสมุดไหม
ไม่ได้ทำอ่ะ
ถ้าเกิดเก็บมาเอามาตั้งที่ห้องนี้เลยเฮ้ยตรงไหนไปเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้นี่
เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่ด้านหน้ากูด้านหน้ากูเนี่ย
ห้องไหนห้องไหน
นี่ไงหน้าเราห้องนั่งเล่นห้องเล่นเนี่ยตรงนี้เลยไป
EMF ถึงว้าย Why
เนี่ยมันแดงแค่ตรงเนี้ยอ้าวหายไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง EMF ถึง5
ใช่ EMF ถึง5
โอเค
ขยับของได้ด้วย
ขยับของได้ Ghost อะไรวะ Ghost Orb โอเค2อย่างแล้ว
เปิดน้ำก่อน
จากนั้นเดี๋ยวกูจะหาลายนิ้วมือแป๊บถ้าเกิดมีนี่ก็ นะ จะได้จบๆกันไป รีบไป ยังไม่มีว่ะตรงนี้ เฮ้ยไฟดับหมดเลยเหรอหรือว่าใครปิดไฟ
ไม่มี เฮ้ยไปตรงนี้เลยตรงนี้เลยเอาวอลขึ้นมาเร็ว
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
ถ่ายรูปถ่ายรูปคนหนึ่งถ่ายรูปคนหนึ่งเอาวอล
เนี่ย
ถ่ายรูปเลยเลยถ่ายรูปกูกับไปยืนคู่
Are you here?
แชะ โอเคสวย
Where are you?
มันน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละไปทางไหนแล้ววะเนี่ย
ยังวะยัง
ใคร เข้ามาทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ
มึงร้อนแล้วเข้ามาทั้งหมู่บ้าน
เดี๋ยวไปไหน
กูไปดูกล้อง <laughs> กูไปดูกล้องก่อน
<laughs> กลับบ่อยแล้วเราอ่ะ
โก้
เอาสมุดมา
ไปก่อนไม่บอกคนอื่นเลยอ่ะ
ไม่มึงเอาเข้าไปเลยโก้มึงเอาเข้าไปเลยมึงเอาเข้าไปในบ้านเลยเดี๋ยว
โอเค
กูไปดูกล้อง
เดี๋ยวแล้วไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยกูอยู่ในเอ้า กูอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
มากับกูมากูไปมากูมาแล้วเอาสมุดไปตั้งกู
เหี้ย พวกมึงเนี่ยกลับไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะไอ้สัตว์
ไม่ก็มึงถือเครื่องไอ้นั่นไงมึงถือเครื่องหาผีมึงก็อยู่หาบ้านหาผีไปก่อนตรงไหนมีผีไป
ไป โอ้โห
ให้ไอ้โก้เอาสมุดไปวางไว้ตรงนั้นแหละ
ตรงไหน
ตรงที่มันม
ตรงกินีข้าว
คลื่นแรงๆอ่ะคลื่นสัญญาณผีอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวหาให้โก้
ไปตรวจหาก่อน
มาเลยตามมาเลย ตามมาเลยถือเตียนมา
Where are you?
แน่อยู่ในรถแล้วห้าวถามไปเรื่อย
Give us a sign.
แน่ แน่นะ
ไม่ตอบไม่ตอบ มันไม่ตอบว่ะ ตัวนี้มันไม่มีมิตรไมตรีเลยเว้ยเฮ้ยนี่ไงของหล่นเอ้ยไม่ใช่โครงกระดูกก็ ถ่ายเลย
โก้ถ่ายรูป
ไหนไหนไหน
ตรงนี้แล้วก็เห็นเขาว่าเราสามารถเก็บกระดูกเอากลับไปได้ด้วยนะแล้วเราจะได้ตังค์เพิ่มด้วย
ไหนวะ ไหนวะโครงกระดูก
เนี่ย
ได้เหรอถ่ายก่อนแล้ว
อ๋อเจอแล้ว
เราจะได้ตังค์เพิ่มด้วยเฮ้ยโอ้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 
งั้นกูตั้งสมุดตรงนี้นะ
ไป
กระพริบกระพริบ ตั้งไว้เลย โอจ้าบอร์ดมีใครเจอไหมไอ้บอร์ดอะ
Can you write in the book?
เดี๋ยวนะโก้เก็บกระดูกแล้ว
เก็บด้วย
Where are you?
เก็บเลย ไม่เป็นไรให้มันกดไปเลย
เก็บแล้ว
มันก็ตายอยู่ดีนั่นแหละโก้
เดี๋ยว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 เฮ้ยกูไม่ตายเว้ยไอ้สัตว์
Give us a sign.
เอากล้องมาให้กูเลยก็ได้เนี่ยเดี๋ยวกูถ่ายรูปมึงเอง
เฮ้ย ไหน
อย่างก้อน
ไหนกูตั้งนะ
เฮ้ยใครลงไปชั้นใต้ดินกับกูหน่อยดิเดี๋ยว
เอ้ยมันไฟดับอ่ะ ไปทำอะไรโอเคได้ได้
ไปดูลายนิ้วมือว่ามันมีตรงสวิตช์ไฟหรือเปล่า
ไปหมดเลย
เฮ้ยไอสวิตช์ไฟมันเปลี่ยนจุดว่ะไอคัทเอาท์อะ
อยู่ลงรถอยู่ลงรถอยู่ลงรถ
นี่อยู่
อ๋อลงรถมันเปลี่ยนนะปกติมันอยู่ห้องนี้
เออมันเปลี่ยน ใช่มันมีสองที่ลงรถไม่ลงรถก็ตรงข้างใต้ดิน
โอเคโก้ปิดไฟดิห้องนี้แหละ ไปมึงจับคลื่นได้ใช่ไหมไอชั้นล่างเนี่ย
ด้านล่างนี้ไม่มีเลย
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เขียวปึ๊ดเลย
Where are you
เขียวอ่ะ
Give us a sign Can you hear Can you hear me ไม่ตอบเว้ยตัวนี้ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยในการตอบ
ไปข้างบนกัน
ตัวนี้มันไม่ค่อยชอบพูดนะเนี่ย แม่งมาเลย <laughs> ไอตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเลย กูไม่พูดพร่ำทำเพลง
เดี๋ยว มึงบอกว่า can you write in the book อะไรสักอย่างก็ได้ให้มันเขียนวะถ้าไม่เขียนก็ตัดช้อยไปเลย
อ๋อ ปิดไฟก่อน
ใน
Can you write เดี๋ยว Can you write in the book Where are you
เขียนวะ
ยังไม่เขียนยังไม่เขียน You talk to me Are you here ไฟห้องลงจอดรถมันกระพริบเมื่อกี้เห็นมันในนั่นมา
ใช่เหรองั้นไป
ไปวัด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 ไป
ใช่
งั้นไปห้องนี้
ไปมึงตรวจจับผีเครื่องตรวจจับหาสิ
ใช่ตรวจอยู่ตรวจอยู่ โก้เอาไฟฉายไปก็ได้นะเพราะกูต้องถือเครื่องตรวจจับด้วยและถือไฟฉายด้วย
หมดแล้ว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 เอามาวางไว้
ตอนนี้ที่เจอนะครับก็คือ
เนี่ยกูมีเทียนแล้วไง
ของขยับ
เออว่ะเอาเทียนมาก็ได้เอ้ยเอาเทียนไว้ที่มึงแหละ
แล้วก็ EMF ถึง 5 แต่ยังไม่เจอ
ไม่ไฟฉาย
เอาไว้ที่มึงแหละ
มากกว่านี้
อ้าวสองอย่างเลยวะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจเงาเมื่อกี้
เอ้ยเรายังมีอีก3ห้องนะที่ว่าเรายังไม่ได้ค้นน่ะ ห้องฝั่งโน้นน่ะ
กูเอาไฟ
คนมีปะ
ฮะ อะไรนะ
ชั้นบนมีปะ
ชั้นบนไอ้บ้านหลังนี้มีชั้นเดียวมีชั้นเดียว
ไม่ อันเดียวอันเดียว
ตรงนี้ค้นแล้ว ห้องนู้นห้องนู้น ตัวนี้แหละ
ห้องเนี้ย
อ่ะ เปิดน้ำเปิดน้ำ
ห้องเนี้ยไม่คนที่ ห้องนี้ไม่คนที่
ไปเด็
เปิดตู้รอไว้ก่อน
เอ๊ะ
เตรียมพร้อม
ร้อย
เอ๊ะ
เฮ้ เฮ้ยอะไรวะ อะไร
นึกว่าไฟดับ
มันดับเลยอ่ะ
ห้องฝั่งเนี้ย
ไม่มีลายนิ้วมือว่ะ เฮ้ย
ตรงนี้เลย
เต็มห้าเต็มห้า
อยู่ไหนวะ
Where are you
ห้องนอนเหรอ ไปตรงนี้เลยอ่ะ
Give us a sign Can you hear me Where are you
ไปแล้วไปแล้ว
You talk to me
น้
ไม่ตอบเว้ย ผีตัวนี้ทำไมกูคุยด้วยแล้วมันไม่ยอมตอบ มันเป็นอะไรกัน
ต้องเรียกชื่อแล้วปะเฮีย
เออเรียกชื่อดิไป
ชื่ออะไรนะโรเบิร์ต
กูนำไปดิมึงจะได้ทายก่อนไงไปเจ้า
อิน
ชื่อว่าอะไรนะผีตัวเนี้ย
โรเบิร์ตมาร์ติน
มาร์ติเนสมาร์ติเนสใช่ปะ
You talk to me Robert Martin
เอ อมาร์ตินเนส
เออ อยากเรียกชื่อเลย
Are you here Robert Martin Can you hear me Where are you ไม่ตอบว่ะ
เอะ
ตัวนี้มันอาจจะไม่มีปฏิกิริยาต่อการพูดคุยกับเราก็ได้ เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย อ๋อโอเค เห็นไฟปิด กูก็หลอนไปแป๊บนึง ตัวนี้มันน่าจะเฉดไหมมึงคิดว่า เพราะมันขี้อายแทบจะไม่เจอมันเลยเนี่ย เราท้าทายขนาดนี้
ตอนนี้สองสองสอง
มี Phantom Jinn แล้วก็เฉดมีอยู่3ตัวว่ะ
สองขีด
ไอตอนเนี้ยที่เราได้ข้อมูลมา
นี่สองขีดอ่ะ
Jinn Phantom Shade ไม่ไอเครื่องตรวจจับผีอะครบวัตถุประสงค์แล้วก็คือใช้ในการตรวจดูว่ามันถึง5ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเจอผีก็ไอ้นั่นแหละ เดินหาไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันถึงระดับ5
อืม แยกกันอยู่ไหม
เออลองแยกกันอยู่ไหมเฮ้ยนี่ไงกูเจอแล้ว เจอบอร์ดเกมแล้ว Ouija board
ใช่เหรอ
นี่ไง
ถามเลยไป
ปิดประตูก่อนแล้วกัน
ปิดประตูด้วย
ปิดประตูด้วยHow old are you คำถามสุดคลาสสิก เปิดไฟไว้ เปิดไฟไว้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงกลอนล็อก
<laughs> ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วเงียบเงียบเงียบก่อนอยู่ด้านหน้า
โอ้โหหน้าประตู
อยู่ด้านหน้า อยู่หน้าประตูแป๊บนึง ไปมึงอย่าเปิดนะ มึงอย่าเปิดนะ
กูไม่ได้เปิด
How old are you
โอ้โหมึงจะถามดังทำไมเนี่ย
โก้อย่าบัง กูจะมองดูว่ามันขยับไหม Where are you เฮ้ย ขยับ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 
เอาแบบ เออ เอา
L I V I N Living room แน่ๆ R
ได้ยินเสียงคนเดินปะ
O
ได้ยินได้ยิน
O ห้องนั่งเล่นใช่ไหม
กลางบ้านอ่ะ
เย็ดเปียดแล้วไง Living Room เฮ้ย ตัวนี้ มัน Ouija board มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เป็น Phantom เฮ้ย หัวใจเต้น ปิดไฟ ชิบหายแล้ว ไอโก้
กูโดน
ไอโก้โดนสิง
กูโดน
ไอโก้โดนสิงเชี่ย
โอ๊ย
โอ้ย
ไอ้แต่เอ้ยเอ้ยไปรถเพื่อนไปเร็ว
ไปออกออกออก
เอ๊ะ
วิ่งวิ่ง
อ๋ออ๋อ
ไอโก้มึงตายอีกแล้ว3รอบแล้ว
<laughs> กูอีกแล้วทำไมต้องกูด้วยวะ
วิ่งวิ่ง
ทำไมต้องกูด้วยวะไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยแล้วแบบเมื่อตะกี้เต็มหน้ากูเลย
โอ
มันจะจูบกูอยู่แล้ว
้ยไอ้สัตว์เต็มหน้ากูด้วย
จะจูบกูอยู่แล้วอะ
เป็นที่รักของผีวะกูอะ กูเป็นที่รักของพวกผีเหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเห็นไหม
มันรักกูมากเลยวะมึงพากูไปลงนรกทุกครั้งไอ้สัตว์
<laughs> ไอโก้ตายอีกแล้ว
มึงจะพากูไปลงนรกทุกครั้งไม่ได้
ไปสติมึงไม่เหลือเลยอ่ะเพื่อน
เหี้ย
แป๊บหนึ่ง
เอาแบบถ้ากูกลายเป็นผีแล้วต่อยผีได้กูต่อยไปนานแล้วเว้ย แม่ง
<laughs> สติกูศูนย์เลยอะโก้
กำบัดไอ้เหี้ย
แล้วไอโก้โดนสิงด้วยนะ
กูตายเหี้ยกูตายเหี้ยไม่ได้ก็ติดกูสู
เป็นไปได้แล้วแหละถ้างั้นเพราะว่าผีแฟนตอมอะก็คือจะตอบสนองต่อโอจ้าบอร์ดคือถ้าเราพูดอะแล้วก็มันจะมีการสิงคนได้ด้วย
อืม
<laughs> ลอง
ไอโก้เอ้ย
ไปตอบแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอเนี่ยไม่ตอบไม่ตอบเพลง
สิงร่างได้โดยการผ่านโอจ้าต้องใช้กระดานผีในการหาตัว แล้วก็ถ้าเกิดเจอเนี่ยค่าสมองจะลดลงเยอะมาก Your sanity drop your sanity แน่นอนแล้วแหละ ต้องถูกแล้วว่ะ โอ้ยโก้มืออีกแล้วเนอะ
ไป ลุยกันเลย
ดวงสมพงษ์กับผีว่ะ
เป็นท่อมไหม
แฟนทอมแฟนทอม ไอ้โก้ดวงสมพงษ์กับผีมาก
ตอบ มันน่าจะแบบมีระบบว่าแบบคนที่ตายเป็นผีได้เฮีย
กูเป็นคนเรียกชื่อผีรัวๆเลยแต่ว่าไอโก้ดันตายอีกอะ
เออ
ทำยังไงก็ตาย
ตอบมาแล้วนะ
อยากจะบอกกูมากว่าไอ้ผีเฮียชอบแต่กู
<laughs> เมื่อกี้เต็มหน้ากูเลย แบบจังๆเลยอะ คือยื่นหน้าไปอีกนิดก็จูบปากกูแล้วอะ
ไม่รู้ใช่ไหม เอาตรงๆนะกูยังไม่ถือกล้องนะเฮียให้เพื่อนถือกล้องแล้วกูรอตายอย่างเดียวอะ
<laughs> เอาเฉดเอา
พี่หมาเอ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้มันตรงลักษณะเลยนะ
ใช่ปะ
เออมันตรงเผงๆเลยอะแล้วมันมาเฉดเฉย
กูบอกแล้ว
เฉดมัน
ลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ
ขี้อายนี่ แล้วนี่เราอยู่กัน 3 คนแล้วมันทะลุเข้าห้องมาเลย
ใช่ปะ ใช่ปะ
เออ แล้ว มันไม่ตอบสนองต่อโอจ้าบอร์ดด้วยนะหาตัวยาก เฮ้ย
นี่เราผิดแล้วเนี่ย
ผิด เอ้ยกูนึกว่า
จริง
แฟนทอม1,000,000%เลยนั่น งั้นก็
ทำไมกูยังเวลหนึ่งวะ
มึงตาย <laughs> มึงตายไงกู ตายอีกแล้ว
โอ้โห โคตรเหี้ยเลย
มึงตายอีกแล้วกู
เอ้ย